แม่ปากเจอเลยทุกคนตรงจมูก ฝีมือใคร ฝีมือหนูใช่ไหม นะ ฝีมือใคร ใครทำแม่เจ็บ รอพ่อ พ่อจ๋า พ่อจ๋ารีบมาพ่อจ๋าเนินพ่อจ๋ามาแล้ว พ่อจ๋ามาแล้ว พ่อจ๋ารีบมา อุ้ย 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 ดูดิ้น ดูดิ้น อยาก อยากไปหน้าประตู เข้ามาก่อน ไป ไหนไปแล้วก็กระโดดหาเขาสิ เอากระโดด กระโดดกอดพ่อก่อนลูก กระโดดกอดพ่อก่อน ใช่ใช่คนเก่ง อันหนึ่งสองสามเอาป้าป้าก่อนหนูก่อน เอาป้าก่อนหนูก่อนเร็ว ให้ป้าก่อนหนูก่อน นะ
นี่นะ
อ่าป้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 าจะไปแล้วป้าป้าจะไปแล้ว ไปกระโดดกอดพ่อก่อน ไป ไปกอดพ่อก่อนหนึ่งสองสาม อ่ะหนึ่งสองสามพ่อเร็วๆอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสาม นี่ นี่